เป็นลูกไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับไก่ต๊อกนะครับสีขาว
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่พันห้าครับ
คู่กัน อันนี้เป็นตัวผู้กับตัวเมียเหรอพี่กุ้งค่ะ
ครับ ถ้าแจ้งมาจากช่องก็พันสองได้ครับลูกไก่ไวดอทนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่
เริ่มไข่หรือยังอันเนี้ย
ไข่แล้วครับอันนี้
ค่ะ ไก่พี่กุ้งก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรวันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่ร้านพี่กุ้งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับนี้จะเป็นไก่ฟ้า yellow นะครับ
ค่ะ มีทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะคะ
ครับคู่หนึ่งอยู่ที่
ค่ะ
หกพัน บาทครับ
อายุประมาณเท่าไหร่นะพี่กุ้งนะ
อันนี้สองปีแล้วครับ
สองปีค่ะ
สีเริ่มสวยแล้ว
อันนี้ก็ไก่ก็ส่งต่างจังหวัดได้เหมือนกัน
ได้ครับ
ค่ะ ยังมีเข้ามาอีกเยอะไหมพี่กุ้ง
เออ yellow มีครับ yellow มีเยอะ
ค่ะ ยังมีหลายคู่ใช่ไหมคะ
golden ก็ไม่ค่อยมีแล้ว
ค่ะ
นี่ไก่ฟ้า lady นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทครับ
อ้าว แล้วถ้าเป็นคู่ล่ะพี่กุ้ง
เอ่อตัวผู้ตัวเมียมันจะแพงกว่าตัวผู้
ค่ะ
คู่หนึ่งก็หมื่นห้าแต่ตัวเมียตัวนี้เป็น golden นะครับ
อ๋อโกลเด้น
ครับนี่เป็นตัวเมีย golden
อ้าว แล้วเขามีคู่เขาไหมอ่ะ
เออลูกค้าแยกไปแล้วตัวเมีย
แล้วยังพอมีอีกไหมคะ
ก็พอมีครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า yellow ที่ถ่ายมาแก้ตัวสีเหลืองครับลูกมีนะครับลูกตัวหนึ่งอยู่ที่พันสอง
ลูกเขาก็คือยังเล็กนี่เหรอคะ
เออตัวใหญ่แล้วครับเกือบเท่าพ่อแม่แล้วแต่ว่าสียังไม่ออก
ค่ะ
ครับนี่จะเป็นลูกไก่ดำอินโดนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับ
อ๋อ วันนี้ได้เจอไซส์เล็กด้วยอ่ะ ไม่เจอนานแล้วนะ
เพิ่งมาเมื่อเช้าเอง
อ๋อ หายไปนานเลยนะ
ครับ
แล้วจะมีเข้ามาตลอดไหมเนี่ยพี่กุ้งอย่างเงี้ย
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่พี่กุ้งวันนี้
อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนครับ ครับอันนี้เป็นลูกไก่ไวดอทนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาท
โห แล้วนี้เล็กเลยนะ เคยเห็นแต่เขาโตอะนะ
ครับ โตแล้ว
อันนี้เป็นเล็กเลยอ่ะ
ลูกค้าอยากได้ไซส์เล็กครับเลยเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อวาน
อ๋อ ราคาเท่าไหร่นะคะ
เออสี่ร้อยครับตัวหนึ่ง
สี่ร้อยค่ะ เฮ้ย เหมือนน้องยืนนิ่งมากเลยอ่ะ ปกติพี่กุ้งเอาเข้ามาไหมลูกเล็กอย่างเงี้ย
เอามาครับแต่เอามาแป๊บเดียวก็หมด
ค่ะ อ๋อ
นี่เป็นนกพิราบนะครับพอตเตอร์
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับ
ฮะ อ๋อ <laughs> ไก่ไข่ <laughs> ถ่ายอยู่อีกกองนึงเนี่ย
ซาลามอครับ
ค่ะ โอ้ยไข่เพิ่งร่วงออกมาเลยอ่ะ
<laughs>
ค่ะ <laughs> กลับมาต่อ
พอตเตอร์นะครับอันนี้คู่หนึ่งอยู่ที่
<laughs> ค่ะ
สองพันห้าร้อย ครับ
ค่ะ ที่ลาพี่กุ้งก็เหมือนมีเข้ามาตลอดเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมพี่กุ้ง
อันนี้เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วครับมันจะมีมาหลายคู่ขาวดำขายไปแล้วตอนนี้จะเหลือขาวน้ำตาล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับนี้จะเป็นนกกระทาแคลิฟอร์เนียนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่พันห้าร้อยครับ คู่หนึ่งได้สองพันห้าร้อย ครับนี้เป็นนกกระทา blue scale นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่เก้าร้อยบาทครับ
Blue scale
ครับ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมพี่ blue scale
ครับมีเข้ามาตลอดครับ
ตัวละเก้าร้อย
ครับ คู่ละพันแปดถ้าแจ้งมาจากช่องก็พันหกได้ครับ ครับนี่จะเป็นลูกไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับ
กำลังน่ารักเลยอ่ะสีสวยๆเลยนะ
ครับ
มีให้เลือกหลายสีเลยอ่ะ มีเข้ามาตลอดไหมพี่กุ้ง
ครับมีเข้ามาตลอด
ค่ะ ถ้าไซส์โตก็จะราคาแพงกว่านี้ใช่ไหมพี่
ครับไซส์โตก็มีตัวละห้าร้อยตัวละพัน
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้สามร้อยครับตัวหนึ่ง
สามร้อย
ครับนี่จะเป็นลูกไก่ไข่นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทครับ
ตัวละห้าสิบนะ
ครับ
ค่ะ มีแต่ไก่นะพี่กุ้งลูกเป็ดมีไหมอ่ะ เป็ดไข่อ่ะ
<laughs> ลูกเป็ดไม่มีเลยครับ
แล้วปกติมีเข้ามาไหมคะ
เอ่อไม่มีมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็ดมันมันขาดนะครับของผมอะ
ค่ะอ๋อของพี่กุ้งก็เลยมีแต่ไก่นะไก่ไข่
ครับ
ถ้าซื้อเยอะลดได้ไหมพี่กุ้ง
ได้ครับ
ค่ะ ถ้าซื้อเยอะก็มีราคาส่งด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นนกคุ้มนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่แปดสิบบาท
ตัวละแปดสิบ เริ่มไข่หรือยังคะเนี่ย
เริ่มไข่แล้วครับ
ค่ะ ถ้าเขาอยู่รวมกันเยอะๆก็จะมีจิกขนกันบ้างนะ
ครับ
ก็เป็นธรรมชาติของเขานะพี่กุ้ง
ครับ
ค่ะ
เขาจะผสมพันธุ์กันนะครับครับเดี๋ยวก็ขึ้นถ้าเราเลี้ยงน้อยๆนะเดี๋ยวก็ขึ้น
แต่ก็เดี๋ยวก็ขึ้นเนาะ ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมนะช่วงเนี้ย
เอ่อมีเข้ามาเรื่อยๆครับนกคุ้ม
เห็นมีบางช่วงขาดไปเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ
ครับนี้จะเป็นไก่ต๊อกนะครับสีขาว
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่พันห้าครับ
คู่กัน อันนี้เป็นตัวผู้กับตัวเมียเหรอพี่กุ้งค่ะ
ครับ ถ้าแจ้งมาจากช่องก็พันสองได้ครับ
เขามีกี่สีนะพี่
เอ่อของผมจะมีแต่สีขาว
ค่ะ
นี่เขาจะมีลายด้วย
ค่ะ
สีธรรมดาแล้วก็มีด่าง
อายุเท่าไหร่อะคู่เนี้ย
อันนี้ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วครับ
ค่ะ
ครับนี่จะเป็นไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นตัวเมีย
เมื่อกี้ไงที่เขาเบ่งไข่ออกมาเลยอ่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเริ่มไข่แล้วนะ
ครับ
ไข่เขาก็ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่
ฟองเล็กๆเองอะ เบอร์อะไรคะเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> เล็กมากเลยอะ คู่ละเท่าไหร่นะคะ
ตัวละหนึ่งพันครับ
ตัวละหนึ่งพัน
ครับนี่เป็นลูกไก่ซิลกี้นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาท
วันนี้มีสีขาวนะคะกรงนี้ ตัวละสามร้อยซิลกี้มีตลอดทั้งปีไหมพี่กุ้ง
นี่ตลอดทั้งปีเลยครับครับผม
ค่ะ ก็มีหลายสีให้เลือกเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
ครับ สีทองกับสีดำหมดไปแล้วครับเมื่อวาน
ค่ะ อ๋อ ก็มีเข้ามาหลายสีเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหลือแต่สีขาว
ครับ ครับนี่จะเป็นห่านนะครับลูกผสมหัวสิงโต
ค่ะ อันนี้ก็โครงสร้างก็จะใหญ่กว่าห่านธรรมดา
ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นห่านธรรมดานะพี่กุ้งผสมกับหัวสิงโต
หัวสิงโตครับ
ค่ะ เป็นลูกผสม ราคาก็จะสูงกว่าห่านธรรมดาแต่ก็
เอ่อผมให้เท่ากันเลยครับสีเทาก็สามร้อยสีขาวก็ห้าร้อย
ค่ะ ห่านก็มีตลอดไหมพี่กุ้งทั้งปีไหม
เอ่อไม่ทั้งปีครับ
ค่ะ
จะมีเป็นหน้า
เป็น เป็นฤดูเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นไก่แจ้นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับถ้าเป็นคู่ก็ได้เก้าร้อยครับ
ค่ะ โตพร้อมทำไหมพี่กุ้ง
อันนี้พร้อมทำแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่หนึ่งพันบาทครับ
ตัวละหนึ่งพัน
หนึ่งพันครับ
แล้วถ้าเป็นคู่ลดได้บ้างไหมพี่กุ้ง
คู่หนึ่งก็ พันแปดได้ครับ
ค่ะ เริ่มไข่หรือยังอันเนี้ย
ไข่แล้วครับอันนี้
ค่ะ ไก่พี่กุ้งก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
ครับ
เราสามารถแยกได้ใช่ไหมพี่กุ้ง
ได้ครับ
ค่ะ จะรับเป็นเพศผู้เพศเมียก็แยกได้ หรือจะรับเป็นคู่ก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ ไก่อย่างนี้เขาสามารถตัวผู้หนึ่งตัวเมียหลายตัวได้ใช่ไหม
ได้ครับสองสามตัวได้
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่หนึ่งพันบาทเหมือนกันครับ
ตัวละหนึ่งพัน ก็อันนี้คืออะไรพี่กุ้งตัวผู้หนึ่งเหรอ
คู่หนึ่งเมียสองครับ
เมียสอง ถ้ารับทั้งสามตัวเท่าไหร่พี่กุ้ง
ก็สองพันห้าได้ครับ
ค่ะ เพราะจริงๆก็คือเท่าไหร่สามพัน
ครับ ครับนี่จะเป็นไก่แจ้นะครับ คู่หนึ่งอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับ
ค่ะเจ็ดร้อยคู่นี้เป็นไงพี่กุ้งเริ่มไข่หรือยัง
เริ่มไข่แล้วครับ
ค่ะ ไก่ก็มีให้เลือกหลายคู่เหมือนกันนะแล้วก็มีเข้ามาตลอดนะคะอันนี้ก็ส่งต่างจังหวัดได้เหมือนกัน
ได้ครับ ครับนี่จะเป็นไก่แจ้เหมือนกันนะครับ
ค่ะคุณตัวผู้ใหญ่มากเลยอันเนี้ย
<laughs> คู่หนึ่งอยู่ที่เก้าร้อยครับถ้าแจ้งมาจากช่องก็ เจ็ดร้อยบาทได้ครับ
ตัวใหญ่มากเลยนะคะตัวผู้ อายุเท่าไหร่พี่กุ้ง
อันนี้พร้อมทำแล้วครับ
พร้อมทำแล้วตัวเมียเริ่มไข่หรือยังคะ
ไข่แล้วครับ
ค่ะ โอ้สวยนะเนี่ย <laughs> โอ้ยจะไปไหนลูกฮะ
ครับอันนี้จะเป็นไก่แจ้สลามอนะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่พันห้าครับ
ค่ะ แล้วคู่นี้เริ่มไข่หรือยังคะ
เออไข่แล้วครับคู่นี้
ค่ะส่วนมากก็จะไข่แล้วเหมือนกันนะพี่กุ้ง
ไข่แล้วครับส่วนมากเอามา
ค่ะ ไก่อย่างนี้เราก็ส่งได้ทุกจังหวัดนะพี่กุ้ง
ครับได้ทุกจังหวัดเลยครับ
ค่ะ
ครับนี้จะเป็นไก่แจ้นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับ
ตัวใหญ่นะคะ
<laughs> ตัวใหญ่ครับ
เฮ้ยมีแต่ตัวผู้เหรออ๋อ
ตัวเมียครับข้างใน
เอาข้างในคือตัวเมียค่ะ ตัวละเท่าไหร่คะพี่กุ้งอันนี้
ตัวละสามร้อยครับ
ค่ะสามร้อยทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
ค่ะ
ครับนี่จะเป็นไก่แจ้นะครับตัวหนึ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ คู่ละ
คู่ละเก้าร้อย
<laughs> อันนี้ไข่หรือยังคู่เนี้ย
ไข่แล้วครับ
ตัวเมียเขาหลบอ่ะ
ตัวเมียจะเป็นขาวหางดำครับ
อ่ะตัวเมียก็คือขาวหางดำ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นไก่โปแลนด์นะครับ
ตัวใหญ่มากเลยนะ
<laughs> มีขนกลับกับขนเรียบนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับ
ไซส์นี้อายุเท่าไหร่พี่กุ้ง
เอ่ออันนี้น่าจะมาห้าหกเดือนแล้วครับ
ค่ะ
พร้อมทำแล้วครับ
ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยอะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ
ครับราคาเดียวกันเลยครับ
ค่ะ ของพี่กุ้งก็ร้านเปิดวันอะไรคะพี่กุ้ง
เอ่อร้านจะหยุดแล้วกันครับวันจันทร์กับพฤหัส
ค่ะ หยุดสองวันก็คือจันทร์กับพฤหัสนะ
ครับแต่เดี๋ยวหลังจาก สิ้นเดือนมกราเนี่ยครับจะเปิดวันพฤหัสแล้วก็คือจะหยุดวันจันทร์วันเดียว
ค่ะ อ๋อค่ะแต่ แต่ว่าก็ระหว่างหยุดก็คือสามารถติดต่อพี่กุ้งได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ค่ะพี่กุ้งไม่มีเพจหรือว่า Facebook นะก็สามารถโทรติดต่อพี่กุ้งได้ที่เบอร์
ครับ ศูนย์แปดเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าสามศูนย์ครับ
เบอร์นี้ก็ add ไลน์
ได้ครับ
ทักไลน์พี่กุ้งมาได้นะคะอันนี้ค่ะท่านใดที่ต้องการกระรอกเวียดนาม
ครับ ครับ
พี่กุ้งก็จะมีเข้ามาอีกไหมคะ
ครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะค่ะก็ตอนนี้ก็คือหมดไปละ
ครับ ครับ
จะเข้ามาอีกเยอะไหมพี่กุ้ง
ประมาณสามสิบตัว
ค่ะ ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้กระรอกเวียดนามนะคะ ที่ต่อจากคลิปที่แล้วก็ติดต่อมาทางพี่กุ้งได้ เพราะตอนนี้ของหมด แต่ว่าเดี๋ยวพี่กุ้งก็จะมีเข้ามานะคะ
ครับ ครับจะได้คัดเก็บไว้ให้ครับ
ค่ะ ก็สามารถโทรมาจองกับทางพี่กุ้งได้
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวโอริมีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African grey sun conure แล้วก็ eclectus ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนก lovebird cockatiel ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel และก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus นกฟินช์ค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักร ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้ค่ะ ทางร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ทุกชนิด มีทั้งราคาส่ง ราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ เราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพไว้ด้วยค่ะ